เสียงเห่ากรรโชกอย่างบ้าคลั่งของเต้าหู้หมาพันทางตัวโปรด ดังลั่นบ้านกลางดึก มันจ้องเขม็งไปที่มุมห้องว่างเปล่า พร้อมแยกเขี้ยวขู่คำรามอย่างน่ากลัวทำเอาผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะคิดว่ามันคงเห็น วิญญาณ ที่ผมมองไม่เห็น ผมพยายามเรียกสติ และรีบเดินเข้าไปคว้าปลอกคอเพื่อลากมันออกมาจากห้อง แต่เจ้าเต้าหู้กลับขืนตัวสุดแรงเกิด ขาหลังจิกพื้นแน่น แถมยังงับขากางเกงผมไว้แน่น เหมือนพยายามจะรั้งไม่ให้ผมเดินเข้าไปตรงจุดนั้น วินาทีที่ผมกำลังจะดุด้วยความโมโห จู่ๆ เต้าหู้ก็รวบรวมแรงทั้งหมดกระโจนเข้ามากระแทกตัวผมอย่างแรง จนกระเด็นล้มลงไปกองกับพื้น โครม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวตามมาติดๆ ฝ้าเพดานและคานปูนขนาดมหึมาถล่มลงมาทับจุดที่ผมยืนอยู่เมื่อเสี้ยววินาทีก่อน จนแหลกละเอียด ฝุ่นปูนฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง ผมมองภาพตรงหน้าด้วยความตกตะลึงจนตัวสั่น เจ้าเต้าหู้วิ่งเข้ามาเลียหน้าผมด้วยความเป็นห่วง ที่แท้มันไม่ได้เห่าเพราะเห็นผี แต่มันได้ยินเสียงรอยร้าวของโครงสร้าง และรับรู้ถึงหายนะล่วงหน้า สัญชาตญาณอันแสนวิเศษของเจ้าหมาพันทางตัวนี้ เพิ่งกระชากผมกลับมาจากความตาย ขอบใจมากนะ ฮีโร่สี่ขาของฉัน